อย่าแคร์คนอื่นจนลืมไปว่าเราเองก็มีความรู้สึก อย่ามัวแต่ฟังคำพูดของคนอื่น จนลืมฟังเสียงข้างในหัวใจตัวเอง แล้วเลิกคิดแทนคนอื่น แล้วกลับมาตั้งสติ ตั้งใจและจงใจคิดเรื่องของตัวเอง แล้วอย่าให้ความเกรงใจ ที่มันมีมากมายในตัวเราเป็นเครื่องมือในการที่ทำให้คนอื่นมาเอาเปรียบเราตลอดเวลา หัดปฏิเสธคนอื่นบ้าง ให้รู้ความต้องการของตัวเอง รู้ใจตัวเอง อะไรที่เราไม่รักไม่ชอบ ปฏิเสธบ้างก็ได้นะคะจำไว้เสมอ อย่าปล่อยให้เสียงคนอื่น มันดังกว่าเสียงข้างในหัวใจตัวเอง แล้วอย่าให้ความดีในตัวเรา ทำให้คนอื่นมาเอาเปรียบเรานะคะ คนดีไม่ใช่คนโง่ กลับมาเข้มแข็งข้างใน กล้าหาญกล้าแกร่ง รู้จักปฏิเสธสิ่งที่ไม่ต้องการ แล้วลุกขึ้นมา ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการนะคะ ด้วยรักและส่งพลัง